สวัสดีแม่เอาบาปนทุกๆเนี่ยจ้าไงนะไงเจียวเรียนเอาไงเจียวเรียนเออ <laughs> ขวัญก็บ้านมาเบอร์เรียนตามปกติเด้อจ้าไงนะก็ เอาผ้าไหมสวยๆนะคะหมดนำเสนอไว้แม่ไอ้บอง โอนบัตรจุยมือเด้อจ้า จ้าสวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาวันนี้มานำเสนอผ้าไหมสวยๆนะคะ ให้พี่ๆให้แม่ๆนะคะ ได้ติดตามขวัญนะคะ ค่ะ วันนี้จะนำเป็นผ้ายกโดนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ขวัญมาในชุดผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมนะคะ ต่อเชิงสวยสวยสวยมากนะคะ <laughs> แมงป่องจุกหางตัวเอง <laughs> ค่ะ ก็มาชมเป็นผืนแรกนะคะพี่ๆค่ะ จ้ะผืนแรกนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขวัญจ๋าแนะนำนะคะ เป็นงานยกดอกนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะแม่ๆค่ะเป็นผ้าห้าตะกอนะคะ งานยกดอกที่สวยนะคะ ค่ะผืนนี้นะคะจะเป็นลายนพเก้าล้อมนาคีนะคะแม่ๆ ขนาดผ้านะจ๊ะ1x2นะคะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้า1x2ผ่านให้ชมนะคะ มีหน้านางนะคะ มีหน้านางชายคลีนะคะแม่ๆจ๋า สวยงามมากมายเลยนะคะพี่ๆค่ะ สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะคะพี่ๆ ขวัญนำเสนอในราคาเบาๆไม่ใช่ 3,350 บาทนะคะแม่ๆจ๋า 3,350 บาท รู้สึกว่าวันนี้ขวัญสวยเหลือเกิน <laughs> พูดเล่น สวยงามนะคะพี่ๆค่ะ สวยงามมากมายนะคะ ขวัญเทียบให้ชมนะคะ ผืนนี้นะคะออกเป็นโทนสีเขียวนะคะพี่ๆค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะพี่ๆ สอบถามผ่านมาได้นะคะ เบอร์โทร 095 หนูมือวิเจือนนะ 0952939326 นะคะ ขวัญนำเสนอในราคาเบาๆนะคะพี่ๆค่ะ 3,350 บาทนะจ๊ะ นี่สวยมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูกจ้ะ มาชมผืนที่สองนะคะพี่ๆค่ะ มาชมผืนที่สองนะคะผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งนะจ๊ะแม่ๆจ๋า จะมาชมผืนที่สองนะคะพี่ๆค่ะผืนที่สองผืนนี้สวยงามมากมายนะคะผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะ 3,350 บาทเป็นงานยกดอกลายลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะลายจะเป็นลาย นพเก้านะคะพี่ๆค่ะลายนพเก้าที่สวยนะคะ เป็นงาน5ตะกอนะคะเป็นงาน5ตะกอทอมือผืนนี้ออกเป็นโทนสีน้ำเงินม่วงม่วงนะคะพี่ๆ <laughs> น้ำเงินม่วงม่วงค่ะ เนี่ย ขวัญเทียบให้ชมนะคะพี่ๆค่ะ สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0952939326 นะคะขวัญนำเสนอนะคะพี่ๆค่ะนำเสนอในราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆนะจ๊ะจับต้องได้นะคะ ผ้าเนื้อสวยนะคะพี่ๆค่ะ สอบถามขวัญมาได้นะคะ ทุกผืนสวยงามมากมายนะคะแม่ๆจ๋าทุกผืนสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะคะขวัญนำเสนอในราคาเบาๆนะคะวันนี้หยิบยกมาในราคาเบา 3,350 บาทนะจ๊ะแม่ๆจ๋า 3,350 บาทนะคะผ้าเนื้อหนาเนื้อสวยนะคะ สอบถามขวัญมาได้นะคะ ผืนนี้นะคะสวยงามมากมายนะคะสีน้ำเงินนะคะพี่ๆขาเป็นสีที่เป็นสิริมงคลนะคะ มาชมต่อนะจ๊ะพี่ๆทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมาในวันนี้นะคะพี่ๆขาหยิบยกมาในราคาที่สวยนะคะสวยงามผ้าเนื้อสวยนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะพี่ๆขามีหน้านางชายครุยนะจ๊ะมาชมต่อนะคะมาชมเป็นผืนที่สามนะคะ มาชมเป็นผืนที่สามนะคะผืนที่สามนะคะจะเป็นลายนางรำนะคะพี่ๆค่ะ ปกติขวัญขายอยู่ที่ 3,500 นะคะแต่หยิบยกมาในวันนี้ 3,350 บาทนะจ๊ะพี่ๆค่ะเป็นลายนางงามที่สวยนะคะสวยนะโดดเด่นด้วยมีผืนเดียวนะคะนี่หยิบยกมาในวันนี้ สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 095 นะคะ293 9326 นะจ๊ะพี่ๆค่ะ ทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมาในวันนี้สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกอยากให้พี่ๆนะคะได้ไปครอบครองกับผ้าไหมที่สวยนะคะ ขวัญนำเสนอนะคะ 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 3,350 บาทนะคะพี่ๆค่ะ 3,350 บาทนะคะ สวยไหมเอ่ยรู้ละออนะละออจะนำเสนอเลยละออแบบใหญ่เหมือนเราขนาดนี้ขนาดที่ใบด้วยจ้า พื้นที่3นะคะ3กิทาใบด้วยจ้าบางๆ ทุกพื้นนะจ๊ะแม่ๆจ๋าวันนี้ขวัญนำมาเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆนะคะสวยงามนะคะสวยงามทุกผืนหยิบยกมาสวยสวยทุกผืนนะจ๊ะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่3นะจ๊ะ จ้ะมาชมเป็นผืนที่4นะคะพี่ๆขามาชมเป็นผืนที่4นะคะผืนที่4ขวัญหยิบยกมานะคะเป็นลายงาช้างลายก้นหอยนะจ๊ะ <laughs> ก้นหอยลายตะปุขยอมด้วยจ้า เป็นงานยกดอก5ตะกอนะคะพี่ๆขายกดอก5ตะกอขวัญหยิบยกมาในงานในวันนี้สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเลย สอบถามขวัญมาได้อู้ ยิ่งนุ่งยิ่งสวยนะคะพี่ๆค่ะ สอบถามขวัญมาได้นะคะทุกผืนนะคะพี่ๆค่ะขวัญหยิบยกมาในวันนี้สวยเนื้อหนาเนื้อแน่นสวยมากมายนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานยกดอก5ตะกอ ทอมือนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานทอมือที่สวยมาก ลายนี้จะเป็นลายก้นหอยนะคะพี่ๆค่ะเป็นลายก้นหอยที่สวยมากมือจอย <laughs> วิรศาสตร์ <laughs> เนี่ย ขวัญวันนี้มาในชุดผ้าไหมนะคะพี่ๆค่ะก็จะเป็นงานที่ขวัญนุ่งขวัญสวมใส่นะคะก็เคยเอามาสวมมาใส่เอามาใส่แล้วนะคะก็พี่ๆที่ติดตามขวัญตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกก็จะรู้นะคะว่าขวัญ ชอบ ติดตัดเสื้อเป็นเสื้อผ้าไหมนะคะผืนนี้ก็จะเอาไอ้นี่มาเซมตรงนี้เซมข้างหน้าเพื่อที่จะให้มันดูโอเคนะคะพี่ๆค่ะออกแบบเอง <laughs> ดูตามเพจตามอะไรแล้วขวัญก็เอาหยิบยกมาออกแบบเองนะคะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่ โอ้ย ผืนนี้นะคะ ผืนที่โอ้ย ผืนนี้เป็นผืนที่4นะคะ <laughs> ยายไปเรียนยายเจริญก็เพลยจ้ะ 3,350 บาทนะจ๊ะพี่ๆค่ะเป็นผืนที่4นะคะ เดี๋ยวสลิจะเอามือด้วยจ้ะนี่ โอ้ สวยงามมากมายเลยนะคะ สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะพี่ๆค่ะสอบถามมาได้เบอร์โทร 0952939326 นะจ๊ะขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆนะจ๊ะพี่ๆค่ะ 3,350 บาทนะจ๊ะ มาชมต่อนะคะพี่ๆค่ะมาชมต่อนะจ๊ะ มาชมเป็นผืนที่5นะคะพี่ๆค่ะ ผืนที่5มาออกหวานแหววเลยนะคะพี่ๆค่ะสีหวานเลยนะคะออกเป็นโทนสีงาช้างนะคะ ตรงกลางนะคะ แต่นี่จะเป็นเชิงล่างเชิงบนโทนสีชมพูนะคะ ผ้าจะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ สีหวานแหววนะคะพี่ๆสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร 0952939326 นะจ๊ะขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆนะจ๊ะพี่ๆค่ะ แม่ๆจ๋ากลับมาชมขวัญก่อนกลับมาชมก่อนแล้วก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ก็ช่วยอุดหนุนบ้างก็ได้นะจ๊ะ ช่วยอุดหนุนขวัญบ้างก็ได้ ขวัญเทียบให้ชมนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน สอบถามมาได้เลยเบอร์โทร 0952939326 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าขวัญนำเสนอในราคาเบาๆ 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 3,000 ติดแต่ 1,000 1,000 อยู่นี่เลย 3,350 บาทนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานยกดอก5ตะกอนะคะพี่ๆผืนนี้จะเป็นงานลายลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะลายลูกแก้วที่สวยนะคะบอกเลยนะคะว่าสวยทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมาในวันนี้นะจ๊ะแม่ๆจ๋า จ้าผืนนี้เป็นผืนที่6นะคะ6เอ็น
1 2 3
ผืนนี้เป็นผืนที่5นะคะพี่ๆค่ะเป็นผืนที่5เนี่ยวิลบางตำแหน่งเกิด ผืนที่เท่าไหร่ ผืนที่5มาชมต่อนะคะพี่ๆค่ะมาชมต่อนะคะ จ้าผืนนี้มาแบบ เป็นงานโทนสีฟ้านะคะพี่ๆค่ะลายพริกไทยงานยกดอก6ตะกอนะคะพี่ๆค่ะ6ตะกอนะจ๊ะผืนนี้ สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะ ยกดอกลายพริกไทยนะคะลายจะเป็นลายดอกชบานะคะพี่ๆค่ะดอกชบานะจ๊ะ สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกผืนนี้ออกไปโทนสีฟ้าชบานะจ๊ะพี่ๆค่ะสลับตัดเหลืองสวยมาก สวยมากมายนะคะผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมานะจ๊ะพี่ๆสวยมากมายเลยเนี่ยอยากทราบจังเนาะอยากรู้จังว่าผ้าผืนนี้จะตกไปอยู่ที่จังหวัดอะไร <laughs> ลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรเนาะสวยมากเลยอะ พี่ๆค่ะ ผืนนี้เป็นผืนที่6นะคะพี่ๆค่ะเป็นผืนที่6นะคะที่ขวัญหยิบยกมานะคะ สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะพี่ๆฝากพี่ๆนะคะฝากแม่ๆนะคะทุกผืนนะคะ สอบถามมาได้นะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าพี่ๆจ๋า <laughs> วันนี้ขวัญหยิบยกมานะคะสวยงามมากมายนะคะผืนนี้ออกเป็นโทนสีฟ้าสวยนะคะสวยสะดุดตามากเลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นผืนที่6นะคะพี่ๆคะจะเป็นผืนที่6นะคะ ขวัญเทียบให้ชมนะคะ เน้นนะคะเน้นความสวย สวยไปก่อนสวยไม่เหมือนใครสวยไม่บรรยะบรรยังนะคะแม่ๆจ๋า จ๋ามาชมต่อนะพี่ <laughs> มาชมต่อนะคะผืนนี้ ผ้าสวยน้ำลายไหล ถ้ากินได้ขวัญกินแล้วนะเนี่ย <laughs> ผืนนี้นะคะพี่ๆเป็นผืนที่6นะจ๊ะวางก่อนนะคะเป็นผืนที่6นะจ๊ะ จะมาชมเป็นผืนที่7นะจ๊ะแม่ๆจ๋า ผืนนี้นะคะจะเป็นลายหัวเข็มขัดนะคะที่สวยมาก บอกเลยนะคะว่าสวย ไม่บอกก็สวยดี เป็นลายเข็มขัดนะคะผืนนี้ สวยงามมากนะคะออกจะเป็นสีโทนสีพาสเทลนะคะพี่ๆค่ะ นำเสนอในราคา 3,350 บาทนะจ๊ะพี่ๆ 3,350 บาทนะคะผ้าบางเบานะคะ ดูนะคะพี่ๆค่ะหน้านางสวยมากนะคะ ผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะ สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0952939326 นะจ๊ะเป็นงานยกดอกนะคะพี่ๆค่ะขวัญนำเสนอนะคะ 3,350 บาทให้พี่ๆนะคะให้แม่ๆนะคะได้ชมนะคะได้ติดตามได้ช่วยอุดหนุนขวัญนะคะ ซื้อแล้วต้องซื้อของสวยๆนะคะพี่ๆค่ะถ้าซื้อไม่ของไม่สวยแล้วพี่ไม่ต้องซื้อนะคะ แถมเงินอีกนิดหน่อยนะคะได้ของสวยๆนะคะพี่ๆ สอบถามมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร095นะคะ2939326ขวัญนำเสนอนะคะผืนนี้เป็นผืนที่7นะจ๊ะ เป็นผืนที่7นะจ๊ะพี่ๆ ผ้ายาวกว่า2 เมตรนะคะพี่ๆค่ะขนาดขวัญพับข้างบนเลยนะคะ พับอย่างนี้แล้ว มันก็ยัง ละห้อยละให้ดีนะเนี่ย สอบถามมาได้นะคะผืนนี้เป็นผืนที่7แล้วนะจ๊ะพี่ๆจ้ะมาชมต่อนะคะมาชมต่อนะคะ มาชมต่อนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆจ๋าผืนนี้นะคะขวัญจะนำเสนอนะคะเป็นลาย นาคเกี้ยวนะคะ <laughs> มังกรคาบแก้วนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขวัญขอกินน้ำแป๊บนึง <laughs> ผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นลายมังกรคาบแก้วนะคะ เนี่ย มังกรคาบแก้วที่สวยนะคะพี่ๆค่ะที่สวยมาก ขนาดผ้านะคะพี่ๆ เนี่ยมันเกินกว่า2 เมตรอยู่แล้วนะคะ เวลาจะนุ่งหน้านานจะได้สวยนะคะผ้าเนื้อแน่นนะคะพริ้วสวัย <laughs> พริ้วสวัย <laughs> พริ้วยังมีสวัยอีก พริ้วสวยมากนะคะพี่ๆค่ะ ขวัญนำเสนอนะคะนำเสนอในราคาเบาๆนะจ๊ะพี่ๆค่ะขวัญตัวเตี้ยนะคะตัวเตี้ยขวัญต้องพับข้างบนนะคะก็ให้ดูในเนี่ยประมาณนี้นะคะเวลาคนสูงๆนะคะจะนุ่งได้สวยมากนะคะพี่ๆเนี่ยนุ่งและโชว์ตรงนี้จะสวยมากนะคะ ขวัญอาจจะนุ่งไม่ค่อยสวยนะคะพี่ๆค่ะแต่เพราะว่ามันอยู่รวมกันในนี้ มันก็จะแย่งกันสวยนะคะพี่ๆค่ะแต่ถ้ามันออกไป อยู่คนเดียวหรือนุ่งคนเดียวนะโหพี่ไม่มีใครแย่งความสวยนะคะ สวยคนเดียว สอบถามมาได้เลยจ้าเบอร์โทร095นะจ๊ะ2939326นะจ๊ะพี่ๆเนี่ยผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะมังกรคาบแก้ว 3,350 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ้า จะเป็นลายโทนสีงาช้างวันนี้ขวัญหยิบยกมาสีงาช้างหลายผืนอยู่นะหลายผืนอยู่นะจ๊ะ ผืนนี้เป็นผืนที่8ใช่ไหม ผืนนี้เป็นผืนที่8นะจ๊ะ ต้องถามตัวช่วย <laughs> ผืนที่8นะจ๊ะพี่ๆค่ะ สวยงามมาก สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0952939326 นะจ๊ะขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆจ้า 3,350 บาทนะจ๊ะดิ้ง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  จ้ามาชมต่อนะคะพี่ๆค่ะมาชมต่อนะจ๊ะ ผืนนี้เป็นผืนที่9นะคะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่9นะคะ ขวัญหยิบยกมาในวันนี้นะจ๊ะบอกเลยนะคะว่าสวยมาก สอบถามขวัญมาได้นะคะผืนนี้เป็นผืนที่9เป็นลาย หน้าเกี้ยวนะคะพี่ๆค่ะหน้าเกี้ยวนะคะ เป็นลายหน้าเกี้ยวที่สวยมากนะคะออกเป็นโทนสีน้ำเงินที่สวยหน้านางสวยมากนะคะขนาดผ้าเกิน2 เมตรนะคะพี่ๆค่ะ สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0952939326 นะจ๊ะพี่ๆทุกพื้นที่ขวัญหยิบยกมานะคะเป็นลายที่สวยมากนะคะหยิบยกมาลูกค้าได้ไปรับประกันได้นะคะไม่ผิดหวังนะคะพี่ๆค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะก็ขวัญนำเสนอนะคะในวันนี้ ผืนนี้เป็นผืนที่9นะคะพี่ๆ ผืนที่9สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะ ไม่อยากบรรยายไม่ต้องบรรยายเยอะนะคะของสวยแล้วไม่ต้องบรรยายเยอะนะคะพี่ๆค่ะ มานำเสนอในวันนี้นะคะพี่ๆยกดอกนะคะ5ตะกอ6ตะกอนะคะพี่ๆค่ะ โทรหาขวัญได้นะคะเบอร์โทร095นะคะ293 9326นะจ๊ะขณะนี้ขณะที่เป็นบูนนะจ๊ะแม่จ๋าบองจ๋า แม่จ๋าแม่พี่ๆค่ะพี่ๆมาชมขวัญก่อนนะจ๊ะมาชมขวัญก่อนขวัญหยิบยกมาในวันนี้นะคะพี่ๆค่ะก็วันนี้ขวัญ <laughs> ก็กลับมาจากขายผ้าไหมนะคะขายผ้าไหมที่ตลาดกรีนมอลนะคะมาก็มาไลฟ์เชื่อไหมว่าไปขาย ยากมากนะคะแม่ๆมันขายยากมากนะคะช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีนะคะพี่ๆค่ะก็ฝากทุกพื้นที่ขวัญหยิบยกมานะคะงานสวยๆนะคะที่หยิบยกมาให้พี่ๆนะคะแม่ๆได้ชมผืนนี้เป็นผืนที่9นะคะ จ้ะ มาชมเป็นผืนที่10นะคะอู้ละออนะ ละออแบบละออมจังเยยน่ะ ลายนี้สวยมากนะคะจะเป็นลาย ที่เฮาลาย นพเก้าระยะสวยนะคะพี่ๆเนี่ย สวยงามมากนะคะ พื้นจริงสวยมากนะคะพี่ขาพื้นจริงสวยมากมายนะคะ สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0952939326 นะคะขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆนะจ๊ะ 1,800 3,500 3,350 บาท ใหญ่ข้อใหญ่เตรา 3,350 บาทนะจ๊ะแม่จ๋าแม่พอดีนะคะพี่แม่ขวัญ จะรีวิวผ้าไหมขวัญทำรวดเดียวนะคะแม่แม่จ๋าขวัญไม่มีการไปตัดต่อนะคะแม่แม่พูดผิดพูดถูกอันนี้ขวัญขอประทานโทษขออภัยแม่แม่ขออภัยพี่ๆขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านนะคะก็ขวัญทำคลิปรวดเดียวเลยนะคะบ้องบ้องแบ๊วแบ๊วบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะแม่แม่จ๋าผืนนี้ขวัญนำเสนอเป็นผืนที่10นะจ๊ะแม่แม่ เป็นผืนที่10นะคะ สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0952939326 นะคะผืนนี้ลายสวยมากมายนะคะ ลายนี้นะคะเวลานุ่งนะคะจะโดดเด่นนะคะเวลาเดินนะคะเฉิดฉายนะคะทุกคนเขาจะมองมาที่คนนุ่งคนเดียวนะคะเขาไม่มองไปทางอื่นหรอก <laughs> เหมือนขวัญนุ่งคนเดียวเนี่ยขวัญก็จะสวยคนเดียวนะคะ สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเนี่ยใครน้อยจะได้เป็นเจ้าของนะคะขวัญอยากรู้จังอยู่จังหวัดไหนนะคะอยากทราบจังว่าผ้าผืนนี้จะลงไปอยู่จังหวัดไหนผืนนี้เป็นผืนที่10นะจ๊ะแม่แม่ เนี่ย สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0952939326 เด้อจ้า จ้ะมาชมผืนสุดท้ายนะคะพี่ๆค่ะ ค่ะมาชมผืนสุดท้ายนะคะพี่ๆผืนนี้นะคะขวัญจะแนะนำเป็นงานครามแท้นะคะพี่ๆค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะเป็นงาน ครามแท้นะคะพี่ๆ อันนี้ผืนสุดท้ายปิดท้ายรายการนะคะพี่ๆค่ะ ปิดท้ายรายการนะคะผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะ 3,500 บาทนะคะพี่ๆค่ะ 3,500 บาทสวยงามมากมายนะคะ มีหน้านางประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะเจประมาณนี้ ละออนะ ละออแบบจองเย่ละออแบบทำบังดูล <laughs> ละออเวลานุ่งจะสวยมากนะคะพี่ๆค่ะเวลานุ่งจะสวยมากนะคะ เดินคนเดียวมันสะดุดความสวยคนเดียวนะคะพี่ๆ ดูขวัญ อันเทียบให้ชม อีอันค่ะ ฝากพี่ๆนะคะฝากแม่ๆนะคะผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะ 3,500 บาทนะคะปิดท้ายวันนี้ผืนนี้เป็นผืนที่11นะคะแม่ๆที่ขวัญขายแพงกว่าเพื่อนเพราะว่าอันนี้จะเป็นงาน ครามเทนะคะแม่ๆจ๋าเป็นงานไหมครามเทนะคะ ก็ผ้าก็จะสูงกว่ากันราคาก็จะสูงกว่านะคะพี่ๆคะขวัญก็ต้องหยิบยกมาในราคาที่พอเหมาะพอควรนะคะพี่ๆคะทุกผืนนะคะพี่ๆขวัญ ฝากพี่ๆนะคะฝากทุกผืนให้ช่วยอุดหนุนขวัญนะคะพี่ๆคะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกความเมตตาที่พี่ๆนะคะมอบให้ขวัญมาโดยตลอดนะคะขอบคุณทุกคำติชมนะคะขวัญก็ยังทำแบบ ตัดต่อไม่เป็นนะคะก็ยังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะพี่ๆก็ จะทำแบบ ของตัวเองบุคลิกของตัวเองอย่างนี้ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆก็ถ้าเบื่อก็บอกขวัญนะ จ้าวันนี้ขวัญแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ